เอามาดูอันนี้ก็ลากยาวมาหลายวันแล้ว แล้วก็สามารถจะยึดปราสาทตาควายได้ตาม เป้าประสงค์ ถึงแม้ว่าทางฝั่งนู้นจะออกข่าวปลอมมาบอกเราข่าวปลอมบอกปลอมอะไรปลอมเราจะมีภาพขนาดนี้ได้ยังไง ก็เมื่อวานนี้นะครับแนวรบด้านจังหวัดสระแก้วยังคงเปิดยุทธการทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ทางอากาศหย่อนไข่ระเบิดทิ้งหมดตรงไหนซ่องสุมกำลังพลตรงไหนซ่องสุมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็เข้าเป้าพอสมควรนะครับ เนาะเก่งเนาะยังว่าอยู่
ค่ะ
เป็นรู้ยังไงพิสูจน์ทราบยังไงว่าตรงไหนมันเป็นอะไรเนาะแล้วก็หย่อนลงไปเนี่ย
ล็อกเป้าแม่นยำเลยเนาะ
ไม่ใช่แบบมีปืน BM21 แล้วก็ยิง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 ทั้งวันทั้งคืนไม่รู้จะไปโจมตีตรงไหนก็ยิงมาโดนบ้านคนบ้างโดนวัดบ้างโดนอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เขาแบบกำหนดเป้าหมายเลยว่าเขาจะเอาอีสองหลังนี้ก็ปึ้ง เป๊ะเลยเนี่ยเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยปฏิบัติการโจมตีส่งด่วนทางอากาศทิ้งระเบิดถล่มคลังอาวุธแล้วก็คลังเก็บกระสุนของกองทัพกัมพูชารวดเดียว2จุด ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในตำบลทมเชิญที่จังหวัดเบนเตเมนเจยของกัมพูชาพื้นที่ตรงข้ามอำเภอโคกสูง แล้วก็ยังมีอีกจุดเป็นเป้าหมายปฏิบัติการทางทหารนะครับไปดูภาพกันหน่อย อันนี้เห็นเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ ดูงี้เหมือนเป็นรถอยู่นะ เหมือนซุ่มอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะเขาต้องพิสูจน์ทราบแล้วว่ามันเป็นจุดที่มันมีการซ่องสุมอยู่นะ
เนี่ยค่ะเออ
เนี่ยคุณผู้ชมกองกำลังบูรพาใช้โดรนทิ้งระเบิดทำลายที่ตั้ง เป็นจุดยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาพื้นที่จุดนี้อยู่ตรงข้ามบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ห่างกันไม่ถึง10 นาที ฝ่ายไทยใช้เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังจากยานเกราะ ยิงเสาส่งสัญญาณของกัมพูชาพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองยะแก้ว ทำลายระบบการสื่อสาร และระบบการติดต่อของข้าศึก เป๊ะแม่นยำ แนวรบหลักด้านจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยะแก้วเมื่อวานนี้ยังปะทะกันดุเดือดตั้งแต่เช้าเลยทหารกัมพูชาเปิดฉากใช้อาวุธหนักยิง BM-21 ปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดข้ามมาฝั่งไทยไทยก็ต้องยิงตอบโต้ ดำเนินยุทธกลยุทธ์ในการเข้ายึดครองพื้นที่ใช้อาวุธยิงสนับสนุนป้องกัน กองทัพกัมพูชาเติมกำลังพลบุกโจมตีตลบหลังทวงคืนพื้นที่ ส่วนพื้นที่หนึ่งที่เมื่อวานนี้มีความภาคภูมิใจนำเสนอ
ค่ะ
ไม่ว่าจะกี่เฟกนิวอย่าได้เชื่อขอให้ดูภาพนี้ หาว่าเป็น AI นี่ปราสาทตาควาย พูดถึงปราสาทตาควายก่อนหน้านี้หน่อยจากการรบครั้งที่แล้ว
ค่ะ คือจากการรบครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายได้แบบ 100% เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาอยู่ในจุดสูงข่มซึ่งเป็นยุทธภูมิที่ดีกว่าแต่ว่าล่าสุดเฉพาะตัวปราสาทตาควายนะคะเราควบคุมได้ 100% ปักธงชาติกันแล้วค่ะ
คราวนี้คุณก็บอกถ้าเกิดว่ายึดได้แล้วก็อยากจะให้ตรึงกำลังไว้เลยอย่าให้เหมือนคราวที่แล้วจริงๆก็ไปยึดได้ถูกไหมแต่เนื่องจากว่ามันมีกับระเบิดอะไรต้องพิสูจน์ทราบเราก็ถอยหลังลงมาอยู่ในแนวของเราปรากฏฝั่งนั้นตลบหลังยึดคืน
ค่ะ
เสร็จไปสร้างบังเกอร์ในปราสาทเสร็จแล้วก็เรายังมีดราม่าเรื่องข้าวไข่เจียวที่เขาหิวข้าวไข่เจียวจำได้ไหม
ค่ะ
คราวนี้ยึดได้แล้วขอให้ยึดไปเลยเอาฟังเสียง กู่ร้องดีใจหน่อย
โอ้ ล็อตนี่ไหมของปืนใหญ่ไหม
เชื่อว่าหลายท่านได้ยินได้ฟังได้เห็นร้องไห้เลยนะ
ค่ะ เออ
ถูกไหมมันคือความฮึกเหิมต้องขออนุญาตปิดบังใบหน้าพี่ๆเขาไว้หน่อยนะเพราะว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่แนวหน้าเพื่อความปลอดภัยด้วย
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ แล้วตอนที่ไปปักธงชาติไทยเนี่ย ถ้าได้ฟังในคลิปจะได้ยินเสียงว่าแม้ว่าเราจะปักธงชาติไทยแล้วแต่ยังมีเสียงระเบิดเสียงปืนดังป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 ังอยู่เลยนะคะ
ก็ต้องย้อนกลับไปที่ข้อความของกรมศิลปากรที่ว่า ทุกอย่าง ซ่อมได้ มัน เอาผืนแผ่นดินกลับมาก่อน
ค่ะ
ก้อนหินเดี๋ยวซ่อม เพราะว่า ถ้ากัมพูชาเอาไปอ่ะสภาพก็อย่างที่เห็น มันก็คือแค่เศษซากปรักหักพังทุกวันนี้ ปราสาทพระวิหารยัง งงๆอยู่เลย เนาะแทนที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์เอาอะไรนะเครนขึ้นไปปรากฏไม่ได้เอาเครนไปซ่อมปราสาทเอาเครนไปทำไมติดตั้งระบบ
ค่ะกระเช้าบ้างนะคะบันไดในการลำเลียงเสบียงต่างๆ
เนี่ย อ่ะคุณผู้ชมพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมบอกฝ่ายไทยยึดตัวปราสาทตาควายได้ 100% แล้ว ส่วนที่ฝ่ายกัมพูชาออกมาบอกว่าภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็น AI เป็น Fake News เขายืนยันเลยว่านี่คือภาพจริงเสียงจริง ไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตัน นี่คือทหารไทยไปปักธงชาติไทยร้องเพลงชาติไทยจริงๆอย่ามาแอบอ้างอย่ามามั่วถั่ว ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ทหารไทยยังใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มคาสิโนในชุมชนโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาจนมีไฟไหม้แล้วก็มีควันขโมงโฉงเฉงไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อย
ใหม่แล้วครับคาสิโนครับโอ้โห วันขโมงเลยครับคาสิโนช่องจอม โอ้โห
ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีก็มีทหารไทย
วัน
จากกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 นักรบกระทิงดำเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาพร้อมกล่าวคำปฏิญาณและร่วมร้องเพลงชาติเนิน 677 อันนี้ช่องอันม้า เป็นการประกาศชัยชนะในการยึดครองที่หมายได้นะครับ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ ประเทศไทยรวม
ภาพหนึ่งที่เมื่อวานนี้ได้เห็นผมเห็นจากเพจของพี่เล็กวัฒนานานุ่วม
ค่ะ
ภาพโดรนติดธงชาติไทย
นี่
ขึ้นบินเหนือพื้นที่ระหว่างเนิน 677 กับเนิน 500 หลังจากทหารปฏิบัติการเข้าโจมตีพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ยึดพื้นที่ได้ทั้งเนิน 677 และเนิน 500 ได้สำเร็จเย็นเมื่อวานนี้ก็เอาโดรนขึ้นบิน ให้เห็นธงชาติไทยเหนือพื้นที่อธิปไตยไทย เมื่อก่อนเคยคุยกันดิบดีว่าจะใช้หลักสันปันน้ำ
ค่ะ
เราอยู่ตรงที่สูงคุณอยู่ที่ต่ำวันดีคืนดีก็มาบอกว่าไม่ได้คุณจะเอาพื้นที่สูงเราพื้นที่ต่ำแบบนี้ไม่ได้ เพราะฝรั่งเศสเคยขีดเส้นให้เรากินเข้าไปถึงตรงนี้ แล้วก็จะเอาแต่เนินก็บอกว่าอ้าว ก็ตกลงกันแล้วว่าใช้สันปันน้ำวันหนึ่งมาไม่ตกลงอีกแล้วก็นำมาซึ่งความขัดแย้งทุกวันนี้นะครับไม่รู้จะยึดมั่นถือมั่นอะไรขนาดนั้นสุดท้ายเข้าพื้นที่มาไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง พูดเก่งอย่างเดียวนอกนั้นไม่เก่งอะไรเลย เนี่ยคุณผู้ชม ก็ต้องนำธงชาติ เอาให้สูงสูงเห็นกันเลยว่าเดี๋ยวสุดท้ายบอกว่านี่ AI ไหมคุณเหมือนฝัน
เดี๋ยวก็ต้องหาว่าเป็น fake news อะไรอีกนะคะ
ปิวสวัยขนาดนี้ทำบ้างสิทำมาเลย เดี๋ยวรอชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ